ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอะไร หรืออยู่ที่ไหน ร่วมเรียนรู้ชุมชนและสิทธิความเป็นพลเมืองไปกับเรา นักข่าวพลเมือง สื่อสารเรื่องราวชุมชน โดยนักข่าวชาวบ้านจากทั่วภูมิภาคผ่านหน้าจอทีวีไทย
ภาพเหตุการณ์ล้อมจับเรืออวนลากที่บริเวณชายฝั่ง เป็นภาพที่บันทึกด้วยกล้องวิดีโอของนายเดียวทะเลลึก ซึ่งเป็นชาวเลกลุ่มอุลักกาโวย จากชุมชนบ้านในไร่บนเกาะลันตา นอกจากเหตุการณ์ที่บันทึกภาพได้แล้ว จอแสดงภาพเรดาร์บนเรือที่ชาวเลคนนี้ถ่ายไว้ ยังเป็นหลักฐานที่มัดตัวเจ้าของเรือผู้ฝ่าฝืนกฎหมาย
เมื่อความจริงจากพื้นที่ไม่ถูกปิดกั้น พลเมืองเข้าถึงสื่อได้ด้วยตัวเอง โลกข้อมูลข่าวสารจึงเปลี่ยนแปลงไป
สามพัน เมตรจากชายฝั่ง
จากวันที่พื้นที่สื่อสาธารณะเปิดกว้าง พลเมืองจิตอาสาจากทั่วประเทศ ได้ลุกขึ้นเรียนรู้การสื่อสาร ฝึกฝน พัฒนาตนเอง หลอมรวมทำงานข่าวกับทีวีไทย จนถึงวันนี้ นักข่าวพลเมืองทั่วทั้งประเทศ กำลังเติบโตเป็นกลไกสำคัญ ที่สะท้อนแง่มุมของสังคมไทย ให้ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในมิติที่หลากหลาย เสียงจากชุมชนคนพื้นถิ่น
เทียนนะฮะ ที่ถูกการกัดเซาะนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาพวกเราเนี่ยมาดูที่ สมุทรสาครนะฮะที่หมู่บ้านกาหลง เพราะช่วงนี้เขาทำไส้กรอกทรายแล้ว
ภาษาที่ไม่คุ้นชิน แต่สะท้อนตัวตน
อาเจง่ายงานแล้วอายอคู่ของเงอผู้ใหญ่บ้านของเงออายออามาและผู้ใหญ่เดอและอายองพยาเกิดในไงเนาะอำเภอเวียงป่าเป้าอ่ะ อาเจง่ายงานแล้วสัญชาติก็ก่อสัญชาติจังอีก็ก่อ
ภูมิปัญญาที่ยึดโยงกับวิถีชีวิต
คนทอกับคนสอด ที่ต้องเอาเส้นผือทีละเส้น แนบกับไม้ไผ่ที่เหลาแบนๆ สอดเข้าไประหว่างเส้นเชือกที่ถ่างไว้ แล้วใช้แรงกระแทกเส้นผือทีละเส้น
สิทธิ์ของคนเล็กคนน้อย
ผมก็ได้ยิน ยาร้องเพลงร้องแงแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไร ตามยายาก็ไม่บอก แต่ยาบอกว่าลูกหลานต้องร้องให้ได้
แง่คิดเพื่อร่วมคลี่คลายปัญหา
ไอ้มีที่ยากกินมากๆเนี่ยก็คือการทำให้น้ำเนี่ยไหลออกจากทะเลสาบสงขลาออกสู่อ่าวไทยเนี่ยให้เร็วกว่านี้ครับ ไม่งั้นน้ำมันจะท่วมอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลานาน
เชื่อมร้อยคนในสังคมเดียวกัน
Boleh kita masuk dekat, boleh gosok. Walaupun dia beruk putih ni, nak jadi satu binatang helah-helah. Eh. Satu binatang helah tak ada boleh ha, kuasa apa. Tapi dengan kerana beruk putih ni lah, buat wi orang dalam kapal tu.
นักข่าวพลเมืองได้ทำหน้าที่สร้างความหมายใหม่ของการสื่อสารสาธารณะ สร้างการเรียนรู้และความเข้าใจระหว่างสมาชิกในสังคม อันจะนำไปสู่จินตนาการของสังคมใหม่ ที่พลเมืองมีส่วนร่วมกำหนดอย่างเป็นรูปธรรม